titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ในวันที่ 11 มีนาคม งานแสดงกุชชี่แฟชั่นอาร์ต อังโคราเรด ปี 2024 ในจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งก็ได้มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ในคอนเซปต์มาเป็นสีแดงด้วยกันตอนนี้ ในพื้นที่ออฟไลน์ของกุชชี่อังโคราต่างๆ เช่น เซี่ยงไฮ้ เฉิงตู ปักกิ่ง และเซินเจิ้น นำทัพโดยผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์คนใหม่ ซาปาโต เดอซาโน และมีดาราดังมากมายปรากฏตัวเช่น ไปลู่ หนีหนี หวังชูหรัน เหวินฉี เถียนสีเว่ย เฉินเจ๋อหยวน ซ่งเหวยหลง หลิวเสินหัว จางห่าว เหวินจุนฮุย เซินฉวนรุย โจวขืออี้และคนอื่นๆ และกุชชี่ยังได้อ้างสิทธิ์ในแบรนด์เฟรนด์หลายคนในคราวเดียวอีกด้วย ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าตำแหน่งของแบรนด์เฟรนด์ไม่จำเป็นต้องผ่านสำนักงานใหญ่ในกุชชี่ เช่นเดียวกับตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์ของดิออร์ก็ไม่จำเป็นต้องผ่านสำนักงานใหญ่เช่นเดียวกัน ในตอนแรกก็มีข่าวว่าเซียวจ้านจะปรากฏตัวในงานเลี้ยงอาหารค่ำซึ่งก็ทำให้หลายคนตั้งตารอ ท้ายที่สุดแล้ว งานของเซียวจ้านก็ยุ่งเกินไป แม้ว่าเขาจะไม่ได้ไปร่วมงาน แต่การโพสต์ของสตูดิโอของเซียวจ้านในกลางดึกของวันที่ 12 มีนาคม ก็ทำให้เขากลายเป็นประเด็นร้อน และอยู่ในรายการการค้นหาที่มาแรงในอันดับแรก นานถึง 6 ชั่วโมง พูดง่ายๆก็คือ ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มไปจนถึงตี 5ทำให้เขาได้รับการกล่าวถึงว่าสตูดิโอของเซียวจ้านปล่อยภาพดึกมาก จนทำให้คนไม่ได้นอน ในขณะเดียวกันซูเปอร์ทอล์กของเขาก็ระเบิดอีกครั้ง เราต้องยอมรับว่าซูเปอร์สตาร์ก็คือซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าเขาจะมาดึกแค่ไหน เขาก็สามารถทำให้ทุกคนกระตือรือร้นและหลับไม่ลงได้ ตั้งแต่นิตยสารแฟชั่น ไปจนถึงรางวัลกระแสหลัก รวมไปถึงการปรับแต่งที่หรูหรา ไปจนถึงการปรากฏตัวชั้นนำที่งานมิลานแฟชั่นวีคเซียวจ้านจะทำให้ผู้คนประหลาดใจครั้งแล้วครั้งเล่า หลังจากสัปดาห์แฟชั่น เราทุกคนก็รู้สึกว่าไม่ได้เห็นเซียวจ้านมานานแล้ว เขาจะหายตัวไปอีกครั้ง เมื่อเขาเข้าสู่การถ่ายทำภาพถ่ายบล็อกบัสเตอร์ที่มีความคมชัดสูง ก็เป็นคำตอบของความรักของแฟนๆ ยังคงเป็นเวอร์ชั่นผมยาว ที่เขาจะดูแลและทะนุถนอม เรายังคงต้องยกนิ้วให้กับสตูดิโอสำหรับสิทธิประโยชน์มากมายนี้ เราทุกคนรู้ดีว่ากุชชี่ได้มอบการดูแลที่ดีที่สุด ให้กับเซียวจ้านเสมอมา ลุคที่เขาปรากฏตัวในคืนเหวยปอไนท์ได้รับการปรับแต่งเป็นพิเศษสำหรับเขา โดยซาบาโตเดอซาโน ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์คนใหม่ของกุชชี่ และเขาได้ร่วมสัปดาห์แฟชั่นสำหรับกุชชี่ 2 ปีซ้อน การชมการแสดงนี้ถือเป็นการดูแลที่ดีที่สุดในเอเชีย คำเชิญที่เขียนด้วยลายมือ นั่งข้างๆ CEO ในฐานะแขกผู้มีเกียรติ 2 ปีติดต่อกัน ลุคการแต่งกายของเขาทั้งหมด เป็นโมเดลซูเปอร์ซีซั่นฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวปี 2024 ไม่ต้องพูดถึงโมเดลระดับโลกนับไม่ถ้วน เมื่อเทียบกับวัสดุเครื่องแต่งกายของเซียวจ้านอย่างเป็นทางการของกุชชี่ที่เปิดตัวในวันที่ 10 มีนาคมนั้น ดูดีมากจริงๆค่ะ และแน่นอนว่าบนเวทีแฟชั่นระดับโลก การเลือกโฆษกแบรนด์ทุกครั้ง ถือเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ซึ่งแสดงถึงการตีความภาพลักษณ์ใหม่ในอุดมคติของแบรนด์ และรูปแบบการตลาดที่เหมาะสม และรูปแบบตลาดในอนาคต เมื่อกุชชี่แบรนด์หรูชื่อดังของอิตาลี เลือกโฆษกระดับโลก เขาก็มุ่งเป้าไปที่เสี่ยวจ้านซูเปอร์สตาร์ชาวจีนผู้โด่งดังในทันที การพิจารณาเบื้องหลังการตัดสินใจในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ได้รับความนิยมอย่างไม่มีใครเทียบได้ และภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเหตุผลที่ลึกลงไปอีกที่นอกเหนือ จากการแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่เข้มแข็ง และทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิตของเขา คุณมาโคบิสรี CEO ของกุชชี่ได้แหกกฎบรรทัดฐานในอุตสาหกรรม และไม่เพียงแต่อยู่ที่การวิเคราะห์มูลค่าทางธุรกิจเพียงผิวเผินเท่านั้น แต่เขากลับมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับพลังของบุคลิกภาพของเซียวจ้าน ที่ยากต่อการเพิกเฉย ในช่วงต้นปี 2020 เซียวจ้านต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ในอาชีพการงานของเขา เขาต้องเผชิญกับความรุนแรงทางออนไลน์ครั้งใหญ่ เขาถูกระงับ และไม่ได้รับการเผยแพร่ในที่สาธารณชน ในช่วงเวลาสั้นๆ นานถึง 10 เดือน ความรุนแรงดังกล่าว ได้สร้างความเสียหายให้กับศิลปินทุกคน แต่เซียวจ้านสามารถรอดพ้นจากช่วงเวลาอันมืดมนนี้ได้ ด้วยความเข้มแข็ง และการมองโลกในแง่ดีที่น่าชื่นชม สิ่งที่เซียวจ้านแสดงให้เห็นในความทุกข์ยาก ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงเฉยๆ แต่เขายังมุ่งมั่นที่จะยืนหยัดในตนเอง และก้าวไปข้างหน้า เขาไม่เพียงแต่กลับมาอย่างมั่นคง ในอาชีพการแสดงของเขาเท่านั้น แต่เขายังมุ่งมั่นที่จะมอบพลังเชิงบวก และโน้มน้าวแฟนๆและสาธารณชน ด้วยการปฏิบัติจริงมาโดยตลอด คุณมาโคบิสรี และทีมงานของเขา ต่างก็รู้สึกประทับใจกับทัศนคติเชิงบวกนี้ เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก และจิตวิญญาณของการรักษาความตั้งใจเดิม และความเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบใดก็ตาม คุณมาโคบิสรี เคยเปิดเผยต่อสาธารณชนว่า เขาได้เลือกเสี่ยวจ้านเป็นโฆษกระดับโลกของแบรนด์กุชชี่ เนื่องจากความมุ่งมั่นและพลังเชิงบวกของเขาในความทุกข์ยากที่เขาประสบ เขาเชื่อว่าประสบการณ์ของเสี่ยวจ้านได้สะท้อนถึงด้านที่ไม่ย่อท้อของจิตวิญญาณของมนุษย์ ซึ่งเป็นเชิงอรรถที่ทรงพลัง ถึงความหมายแฝงของแบรนด์กุชชี่ ซึ่งได้แก่ ความเป็นอิสระ ความกล้าหาญ นวัตกรรม และการแสวงหาความงามอย่างไม่ลดละ ด้วยความร่วมมือนี้ กุชชี่ยังหวังว่าจะได้ใช้เรื่องจริงและเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเซียวจ้าน เพื่อถ่ายทอดความหลากหลาย ความครอบคลุม และความฉลาด ของมนุษย์ที่ได้รับการสนับสนุนโดยแบรนด์ นอกจากนี้ อิทธิพลระดับนานาชาติของเซียวจ้านก็ไม่สามารถประมาทได้ เรื่องราวของเขาก้าวข้ามพรมแดน และได้รับความสนใจ และความเคารพอย่างกว้างขวางจากประชาคมระหว่างประเทศ สื่อต่างประเทศและผู้บริโภค ต่างพากันฟังเรื่องราวของวิธีที่เสี่ยวจ้านจัดการกับความยากลำบาก และกลายเป็นสิ่งใหม่ภายใต้แรงกดดัน ซึ่งทำให้กุชชี่ตัดสินใจเลือกเสี่ยวจ้านเป็นโฆษกที่ชาญฉลาด และมองไปข้างหน้ามากขึ้น ความร่วมมือระหว่างเสี่ยวจ้านและกุชชี่ไม่ใช่ความร่วมมือทางธุรกิจที่เรียบง่าย แต่เป็นความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่เกิดขึ้นระหว่างสองหน่วยงานที่มีแนวคิดคล้ายกัน ด้วยความคิดที่แน่วแน่และอิทธิพลทางสังคมเชิงบวก เสี่ยวจ้านประสบความสำเร็จในการเป็นที่โปรดปรานของแบรนด์ต่างประเทศมากมาย รวมถึงกุชชี่ บนเส้นทางของเขาที่จะกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้า การโจมตีที่เป็นอันตรายจากจุดดับบนดวงอาทิตย์ ไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการหยุดเสี่ยวจ้านจากการก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นก้าวย่างบนเส้นทางการเติบโตของเขา ทำให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามของเขาจากภายในสู่ภายนอก และยังยืนยันคำพูดที่ว่า หลังจากความมืดมนย่อมมีความสว่างของรุ่งอรุณ อย่างไรก็ตาม รูปถ่ายของเสี่ยวจ้านที่โบกมือในงานทอนมิลานนั้น ได้รับการจัดอันดับให้เป็นช่วงเวลาพีคสุด เป็นภาพถ่ายที่มาแรงของงานมิลานแฟชั่นวีคปี 2024 โดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของรอยเตอร์และทวิตเตอร์ เขาโดดเด่นมากท่ามกลางฝูงชนของภาพถ่ายเดินแบบของนางแบบ ภาพถ่ายของเสี่ยวจ้านได้รับการจัดอันดับให้เป็นภาพถ่ายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของมิลานแฟชั่นวีคปี 2024 ในฐานะซูเปอร์สตาร์ที่ยอดเยี่ยมมาก เขาได้รับการตอบรับอย่างดีเมื่อไปร่วมงานแสดงในต่างประเทศ เป็นเวลา 2 ปีติดต่อกัน ที่แบรนด์หรูรายใหญ่ 2 แบรนด์ เขาได้นั่งถัดจาก CEO ทั้ง 2 แบรนด์ และแบรนด์ยังได้มอบชุดเป็นโมเดลซูเปอร์ซีซั่นฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวปี 2024 ให้กับเขาอีก 6 ชุด เรียกได้ว่าทะลุซีซั่นกันไปเลยทีเดียวค่ะ เป็นอันดับหนึ่งในกระแสโลก และยังเป็นอันดับหนึ่งในงานมิลานปารีสแฟชั่นวีคอีกด้วยค่ะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ